การลงทุนไม่ยากอย่างที่คิด เริ่มต้นการลงทุนง่ายๆด้วย
เซ็ตห้าสิบครับพี่เจน อยากรู้ว่าเป็นยังไง มาฟังคำตอบจากคลิปนี้กันเลย สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับ Money Story นะครับ กับผมบอสพัฒนันครับ ที่ปรึกษาการเงิน เอ เอฟ พี ที ครับ
ผมเจนเตชินครับ Investment Consultant ครับ
อ่า วันนี้ครับพี่เจนก็พูดเหมือนเป็นภาคต่อจากคลิปที่แล้วเลยที่เราคุยกันเรื่อง dca เนาะ
อ่า
อ่า เพราะว่าครั้งก่อนพี่เจนพูดถึงตัวกองทุนที่พี่เจนทำล่ำซำไว้ แล้วมันเป็นกองทุนหนึ่งที่จุดประกายในคลิปนี้ก็คือในเรื่องของตัว เซ็ตห้าสิบ
เซ็ตห้าสิบ กองทุนสุดคลาสสิกของกองทุนในประเทศไทยกองหนึ่ง
อ่า
ผมว่ามันมีความง่าย
ครับ
ในการลงทุนอยู่ มันมีสิ่งที่เรียกว่าแบบคุณไม่ได้แบบต้องใช้กำลังเยอะในการทำความเข้าใจมัน
อ่าใช่
เออ
เชื่อว่าถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่แบบซื้อกองทุน แอล ที เอฟ สมัยก่อน
ครับ
จะต้องมี เซ็ตห้าสิบ หรือว่ากลุ่มประมาณ Index Fund แบบนี้แหละ ติดไม้ติดมือกันบ้าง ไม่มากก็น้อย ทีนี้ตัว เซ็ตห้าสิบ เนี่ยครับพี่เจน หลักๆของมันเนี่ยมันเป็นลักษณะรูปแบบของ Index Fund ที่เมื่อกี้พูดไปละ ก็คือเป็นลักษณะที่ เอ่อ กองทุนตัวนี้เนี่ยจะรวมอยู่ในสินทรัพย์ของที่เป็นหุ้นที่มี Market Cap
อืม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 
ใหญ่ห้าสิบ อันดับแรกของประเทศไทย
ห้าสิบจับแรกนี่อะไรบ้าง
โอ้เยอะแยะเลยครับ ถ้าเกิดเปิดให้ list ดูเนี่ย ก็จะเป็นบริษัทใหญ่ๆที่เราแบบคุ้นหน้าคุ้นตา คุ้นหูมาตลอด เช่น ปตท.มีแน่นอน
อ่านี่คุณ
อ่า aot มาเลย
เออ
สนามบินนะ อ่า เดลต้า
เดลต้า
ใครๆก็บอกว่า เดลต้าขึ้นตลาดขึ้น เดลต้าลงตลาดลง
เป็น Mark to Market เลยเหรอ
อ่า เรียกว่าเป็นตัวชี้นำตลาดได้เลย หรือแม้แต่อีกหลายๆบริษัท เช่น ซี พี ซี พี ออล ที่เป็นบริษัทใหญ่ๆที่เราแบบเห็นตามท้องถนนปัจจุบันเนี่ย
อืมอืมอืม
ทุกบริษัทที่เราเห็นเนี่ยอยู่ใน เซ็ตห้าสิบ หมดเลยครับพี่เจน
การที่จะมาอยู่ใน เซ็ตห้าสิบ ได้เนี่ย เขามองในเรื่องของอะไร Market Size Market Cap
ใช่ครับ Market Cap คือมูลค่าตลาดของหุ้นตัวนี้เนี่ยใหญ่ถึงขนาดที่อยู่ใน ห้าสิบ ลำดับบนที่
อืมอืมอืม
เอามารวมกันเป็นกองทุนตัวนี้ ฉะนั้นในความหมายของกองทุน เซ็ตห้าสิบ เนี่ยก็จะเป็นกองทุนลักษณะที่ว่ามันอ้างอิงผลตอบแทนจากดัชนีที่มาจากตัวหุ้น ห้าสิบ ตัวแรก
ห้าสิบ ตัวแรก
ใช่
ซึ่งถ้าเกิดเราไปเปิดดูในสตรีมมิ่งมันก็จะมีมีแบบดัชนีตลาดเซ็ตใช่ไหม
ครับ
อันนี้คือรวมทั้งตลาดใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้ที่เราคุยกันอยู่วันนี้ก็พันเท่าไหร่ พันสี่
ประมาณนั้นครับพี่เจน
เออเอ็กซ์ เอ็กซ์
พันสี่ พันห้า เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา
เหวี่ยง เหวี่ยง เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลง
อ่า
ไม่เหลือพันสองนะ
<chuckles> รออยู่
รอช้อนบ้า อ่า แต่ถ้าเกิดสมมุติไปดู ไป ไปเลือก มันก็จะมีเซ็ตร้อยใช่ไหมเซ็ตห้าสิบ
ครับ อืม ใช่ครับ
แล้วในเซ็ตห้าสิบนั่นแหละคือห้าสิบตัวที่ ที่อยู่ในตลาด และที่เขาเลือกมาทำเป็นกองทุน
ใช่ ใช่ครับ ก็คือพอเราเข้าไปดูใน เอ่อ เว็บตลาดหลักทรัพย์เอยหรือว่าเว็บ
อืมอืม
พี เอส พี ต่างๆเนี่ยหุ้นที่เขา
ครับ
list มาให้ มันก็คือจะเป็นลำดับลำดับที่หนึ่งถึงห้าสิบเลยครับพี่เจนที่เป็นอยู่ใน
อ่าโอเค
เซ็ตห้าสิบตัวนี้ ทีนี้เนี่ยที่บอกว่ามันเป็นตัวอ้างอิงดัชนีตลาดหรือว่าชี้นำได้เนี่ยเพราะว่าอะไรพอเราดูผลตอบแทนของตลาดหลักทรัพย์เอ่อย้อนหลังสมมติว่าย้อนหลังหนึ่งปี
อืมอืม ครับ
เทียบกับตัวผลตอบแทนที่ตัวดัชนี เซ็ตห้าสิบทำได้เนี่ย
อืม
มันจะเรียกว่าล้อตามกันถ้าเกิดว่าดูเป็นเส้นกราฟเนี่ยก็จะแทบไม่ต่างกันเลยเพราะว่า
อืมอืม
ตัว เซ็ตห้าสิบตัวนี้เนี่ยวิ่งไปทางไหนก็คือหมายถึงว่าตลาดวิ่งไปทางนั้นเหมือนกัน
อื
อ่าความหมายก็คือว่าหุ้นตัวอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ใน
ม
เซ็ตห้าสิบหรือ เซ็ตร้อยเนี่ย
ครับ
แทบจะไม่ได้มีผลแบบเป็นสาระสำคัญสำหรับการที่ดัชนีมันวิ่ง
ก็คือนั่นแหละที่มันอยู่ในเซ็ตห้าสิบแล้วเขาก็ทำการคัดเลือกมาให้
ครับ อ่า
อันนี้พูดย้ำอีกทีหนึ่งว่าเป็นอย่างนั้นเหมือนกับสถานการณ์ทำให้เรารู้จักเซ็ตห้าสิบเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงเพราะว่า
อ่าใช่ครับ
บางครั้งเนี่ยเราเดินไปธนาคารพนักงานธนาคารก็เดินเข้ามาแบบแล้วก็คุยเรื่องกองทุนกับเราพร้อมด้วยหนังสือชี้ชวน
อ่า ใช่ อ่า
เฮ้ยอย่าไปดูสิหนังสือชี้ชวนเป็นอย่างนี้
ซึ่งหนึ่งในกองนั้นต้องมีเอ่อกองประเภท Index Fund แน่นอนที่เขานำเสนอเหตุผลหนึ่งที่เขานำเสนอกอง
อ่า
Index Fund เนี่ยเอ่ออย่างหนึ่งเลยสำหรับนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนกองทุนรวมมือใหม่
ครับ อืม
ถ้าเกิดว่าลงทุนในกองทุนประเภท Index Fund เนี่ยในรูปแบบของมันคือเป็นกองทุนที่เราซื้อขายลักษณะหนึ่งเลยของกองทุนประเภท Index Fund คือมันเป็นกอง
ครับ
Passive Fund ครับพี่เจน
เป็น passive เหรอ
อ่า Passive Fund ความหมายคือว่าเอ่อผลตอบแทนที่ได้เนี่ยมันอ้างอิงกับตลาดอยู่แล้วโดยที่ว่าทางผู้จัดการกองทุนเนี่ยไม่ต้องแบบใช้ฝีไม้ลายมือมากในการบริหาร
อืม ก็เลือกกองเลือกหุ้นในเซ็ตห้าสิบมา
ใช่ครับ
อ่าให้ grouping มาแล้วก็กลายเป็นกองทุน
อ่า เรียกว่า เซ็ตห้าสิบปรับตัวไหนออกปรับตัวไหนเข้า
ทำทำประมาณนั้นไม่ได้ทำเยอะ
ผู้จัดการกองทุนทำแบบเดียวกันเลย
เออ <laughs> ไม่ได้ต้องแบบรู้สึกว่าจะต้องเอาหุ้นตัวนั้นเข้ามาให้มัน
อ่า
growth ขึ้นเท่านี้อะไรประมาณนี้
ไม่ต้องไม่ต้องพยายามที่จะชนะตลาดขอแค่ว่าเลี้ยงไปตามเอ่อ
อืม อืม
SET Index ไปเรื่อยๆอ่าแค่นั้นก็พอทีนี้เนี่ยพอด้วยความที่ผู้จัดการกองทุนไม่ได้ใช้ฝีไม้ลายมือมากไม่ใช่เป็นลักษณะ
กลไกของตลาดเออโอเค ครับ ครับ
Active Fund สิ่งที่ตามมาเลยครับพี่เจนคืออัตราค่าธรรมเนียมต่ำมากอ่า
อืมอืม อ่า อันนี้แจ๋วอันนี้แจ๋ว
โดยส่วนมากโดยส่วนมากครับพี่เจนตัวค่าธรรมเนียมกองทุนของประเภทกอง
ครับ
Index Fund หรือ Passive Fund เนี่ยโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ
อืมอืม
ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์
ไม่ถึงบาท
นะไม่ถึงบาท ฉะนั้นความหมายคือว่าเงินเราลงทุนไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหักน้อยนิดเดียวเองที่เหลือก็เป็นเงินที่เอาไปลงทุนแบบเน้น
อืม อ่าอันนี้เป็นเรื่องดีนี่เป็นเรื่องดี
ๆใช่ครับ อีกข้อหนึ่งครับพี่เจน
ครับ
พอเรามาดูในเรื่องของความเสี่ยง
อืม
อ่าความเสี่ยงของการลงทุนในกองทุนประเภท Passive Fund หรือว่า Index Fund เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็น Passive ก็ตาม
อือฮึ
ถึงแม้จะเป็นตลาดเชิงรับก็ตามแต่ว่า
อือฮึ
ต้องอย่าลืมนะครับว่ามันเป็นกองทุนที่เราลงทุนในหุ้น
อืม
ฉะนั้นเอ่อค่าความเสี่ยงของกองทุนที่เน้นลงทุนในตราสารทุนหรือหุ้นเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับหกอยู่ก็คือยังมีความเสี่ยงที่มากพอสมควร
อา ครับ เพราะว่าเกิน เกินระดับ สี่ มาก็ถือว่ามาก
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่จะลงทุนในลักษณะนี้ก็ต้องรับความเสี่ยงได้ประมาณหนึ่ง
อา รับความเสี่ยงได้ในระดับที่พอสมควรเลย
อาๆ
อาจจะไม่ถึงกับเป็นเอ่อกองทุนประเภทโภคภัณฑ์หรือว่าตัวอุตสาหกรรมแต่ว่าลงทุนประเภทนี้ก็มีความเสี่ยงที่เงินจะสูญหายได้ถ้าเกิดว่าเราลงทุนในระยะเวลาที่น้อยเกินไปหรือว่าไม่เข้าใจการลงทุนตรงนี้ดีพอ
ครับ อืม ๆ ๆ เข้าใจ ก็พูดถึงกองทุนที่เราดูแลกันก็จะเป็นของทางเกียรตินาคิน แล้วก็ของ finnomena
ครับผม ใช่ครับ
เออ ในฝั่งของคุณเนี่ยมีตัวไหนที่แบบรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันโอเคมั่ง
อา
เออ
แน่นอนเลยครับถ้าพูดถึง เซ็ต ห้าสิบเนี่ยจะไม่พูดถึงสองกองนี้ไม่ได้เลยเพราะว่ามันน่าน่าจะเป็นกองทุนที่แบบอยู่ในตลาดมานานแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครซื้ออยู่แล้วเนี่ยน่าจะคุ้นหูคุ้นตาดีอันแรกครับเป็นกองทุนเปิดไทยพาณิชย์
ครับ
เซ็ต ห้าสิบ Index เพื่อการเลี้ยงชีพนะ
อืม ครับ
ยังคงคอนเซปต์เดิมของบอสนะครับอยากให้ซื้อเป็น อาร์ เอ็ม เอฟ กันเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งคือระยะเวลาในการถือเราจะค่อนข้างยาว
ครับ
อ่าอาจจะมองว่าเฮ้ยยาวจังเลยตั้งห้าสิบห้ากว่าจะได้ขายแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าความที่มันเป็นต้องถือไว้ระยะยาวเนี่ยมันก็เป็นการช่วยเฉลี่ยความเสี่ยงเราไปในตัวแล้วก็ให้เงินเก็บเราเนี่ยได้อยู่ยาวไปจนถึงตอนที่เราแก่ตัวไม่ถูกเอามาใช้อย่างอื่นไปก่อนอ่ากองทุนนี้ตัวย่อนะครับเป็น
อืม ครับ
เอส ซี บี อาร์ เอ็ม เอส ห้าสิบ เอส ห้าสิบ ย่อมาจาก เซ็ต ห้าสิบ นี่แหละราคาปัจจุบันอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้าสองศูนย์ห้า โดยที่ว่าค่าธรรมเนียมกองทุนเหมือนที่คุยกันเมื่อกี้เลยครับพี่เจน
อือ ๆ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 
ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี
อืม
อ่า
งดงาม
การลงทุนครั้งแรกลงทุนในจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับ
หนึ่งพัน บาทใช่ไหม
ใช่
ไม่มากไม่น้อยครับ หนึ่งพันบาทอาถือเป็น
ไม่มากไม่น้อยเราอาจจะทำ dca ก็ได้ dca กองทุนเอ่อช่วงนี้อาจจะแบบอาจจะเริ่มลงหรือเปล่าเนาะก็เห็นมันก็
อืม แกว่ง ๆ แกว่ง ๆ
แกว่งๆปลายปีแล้วทีนี้อีกกองหนึ่งที่คิดว่าแฟนๆกสิกรน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตา
แกว่ง ๆ
เค เอส ห้าสิบ อาร์ เอ็ม เอฟ ครับหรือกองทุนเปิด K Set ห้าสิบ เพื่อการเลี้ยงชีพดัชนีไม่ต่างกันคือกราฟนี่เหมือนกันเป๊ะเลยเพราะว่ามันเป็นอย่างที่บอกคือทั้งสองตัวเนี่ยไม่ได้มาจากฝีมือของผู้จัดการกองทุนอ่าฉะนั้นเนี่ยตัวกราฟของตัวทั้งสองกองทุนเนี่ยเลยจะหน้าตาคล้ายๆกันเวลาเราไปเปิดดูเทียบกันเนี่ยเรียกว่าแทบจะเป็นเส้นเดียวกันเลยตัวนี้เหมือนกันครับคืออัตราค่าธรรมเนียมค่าใช้จ่ายกองทุนเนี่ย
อืม
ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเหมือนกันแต่เราสามารถที่จะลงทุนครั้งแรกเนี่ยแค่ห้าร้อยบาท
โอ้โฮ
อ่าฉะนั้น
น้อยกว่าตะกี้อีกนะเออ
น้อยกว่านิดนึงฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะเลือกกองทุนใดกองทุนหนึ่งเพื่อที่จะซื้อเป็นลักษณะ Index Fund เนี่ยเลือกกองไหนก็ได้ ค่าธรรมเนียมไม่ต่างกัน
ครับ
ผลตอบแทนก็ไม่น่าจะต่างกันมาก
ผมว่าแบบ อาร์ เอ็ม เอฟ มันอาจจะยาวไปสำหรับบางคน
ยาวไปเหรอพี่เจนห้าสิบห้าปีโอ้ย
มันมีสั้นๆ มันมีสั้นๆเออ
อ๋อคุณมินสั้นๆมาแนะนำ
มันเป็นประเภทไทย ESG นะครับ
ครับ
ก็คือเป็นกองทุน เค ที อี เอส จี ห้าศูนย์
อ๋อกองนี้ก็หักภาษีได้เหมือนกันใช่ไหมครับพี่เจน
ขีดเออ หักได้ หักได้ครับ
อ่า
แล้วจะขิงกลับว่าลงทุนเริ่มต้นศูนย์บาท
โอ้เรียกว่าไม่ต้องห้าร้อยพันหนึ่งเหมือนเมื่อกี้ก็สามารถที่จะเริ่มต้นลงทุนได้ไม่มีขั้นต่ำเนาะ
อ่า หลักหน่วยเลยบาทสองบาทก็ลงทุนไปก่อน
อ่า
ให้ได้หยอด
ครับ
ให้ได้หยอด เนี่ยจะเป็น
ให้ได้แบบได้ได้ชิมชิมไปก่อนเนาะ
อืมแล้วก็ค่าใช้จ่ายกองทุนต่อปีอยู่ที่
อ่า
ศูนย์จุดหกสี่ ต่อปีอ่า
อ่าสูงกว่านิดนึงแต่ก็เราก็ถือสั้นกว่าประมาณนั้น
สูงกว่านิดหนึ่ง ครับผม ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สิบ บาท นิดๆสิบจุดหนึ่งเก้าสอง
อ่า
นะครับโดยประมาณ
ถือว่าราคาน่าสนใจ
แต่เพิ่งเปิดไง มันก็เลยยังไม่ได้แบบแพงมาก
อืม
ถ้าเกิดเปิดมานานแล้วราคาก็จะสูงตาม
ครับ
ครับผม
ที่สำคัญคือมันก็ล้อไปตามตลาด เซ็ตห้าสิบเหมือนกันด้วยนะครับพี่เจนเพราะว่าฝากสั้นๆแค่ห้าปีแถมลดภาษีได้ด้วยสูงสุด
ใช่ใช่
สามแสน บาทเลยนะครับพี่เจน
ครับ
ที่สำคัญคือทางตลาดหลักทรัพย์และกลตเนี่ยเขาการันตีในเรื่องของการบริหารงานในบริษัทเหล่านี้แบบมีบรรษัทภิบาลเนาะ
อ่า เพราะว่าตอนหลังมาเรื่องบริษัทพิบาลนี่เป็นเรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่เลยเรื่องใหญ่
ครับเป็นเรื่องใหญ่ จากที่เรามีข่าวในตลาดมาเป็นช่วงๆ
อ่าล่าสุดก็เพิ่งมีข่าวแบบแมปเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราให้ตลาดหลักทรัพย์ได้ทำหน้าที่ของเขาในการคัดเลือกบริษัทที่ดีเข้าร่วมในกองทุนพวกนี้เนาะ
<chuckles> อ่า ใช่
อ่า
ส่วนเราเนี่ยก็ทำหน้าที่ของเรา เติมความรู้ให้ตัวเองสำหรับการที่จะต้องมีความรู้ใหม่ๆในการลงทุน
ถูกต้องเลยครับพี่เจนเพราะว่าการลงทุนในสินค้าที่เราไม่มีความรู้หรือความเข้าใจที่ดีเนี่ยแน่นอนว่าเสี่ยงเสี่ยงกว่าการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงซะอีก
อืม ใช่
อ่า
จะติ่งไว้สักนิดนึงไหมว่าอัตราผลตอบแทนของตัว เซ็ตห้าสิบ เนี่ย ลักษณะกองทุนประมาณอย่างเงี้ยเนี่ย ต่อปีมันจะประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ได้เลยครับพี่เจนเตรียมข้อมูลให้เพื่อนๆอยู่แล้วอ๋อถ้าเกิดว่าใครซื้อช่วงตั้งแต่ต้นปีมาถึงปัจจุบันเป็นแบบ
เออ ครับ
year to date เนี่ยโอ้น่าจะชื่นใจนะมี แปดเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์คือเรียกว่าซื้อหนึ่งล้านได้กำไรหนึ่งแสน
ชื่นใจ เยอะนะ พูดถึงเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติมาเทียบกับดอกเบี้ยเงินฝาก ซึ่งแบบซื้อหนึ่งล้าน ฝากหนึ่งล้าน ได้กำไรไปประมาณ สองพันห้าร้อย
<laughs>
<chuckles>
แต่พอดีว่าเรานำเสนอเป็นกองทุน ไอ เอฟ เราก็เลยขายไม่ได้ <laughs> ฉะนั้นถือต่อไปครับทุกคนเราต้องสู้ต่อแต่ทีนี้เนี่ยพอมาดูผลตอบแทนย้อนหลังอันนี้เป็นความน่าตลกอย่างหนึ่งห้าปี
<laughs> ครับ อืม ห้าปีที่ผ่านมาย้อนหลังไป
โดยส่วนใหญ่ผลตอบแทนติดลบ
ไม่ พูดถึงไม่ได้ เพราะว่า เอ่อ ตัว เซ็ตห้าสิบ เนี่ย ที่ผ่านมา ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย คุณจะเจอโควิด
<laughs> อ่าเป็นช่วงสถานการณ์ไม่ค่อยดีสถานการณ์ใหญ่ด้วย
เออ ใช่ เพราะว่าช่วงที่โควิดเกิดเนี่ย ทุกอย่างมันโดนปิดหมด
อ่า
บนบริษัทเล็ก บริษัทใหญ่กระทบหมดเพราะฉะนั้นช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงคล้ายๆกับ
ใช่ครับ
เอ่อ ขาลงแล้วกัน
เป็นช่วงขาลงของของหุ้นเพื่อที่จะมาขึ้นในช่วงนี้
อืม ใช
อ่าทีนี้เนี่ยเรามาดูผลตอบแทนย้อน
่ เอ๊ะ เหมือนคุณเหมือนคุณถือไปเยอะเลย
ทำไมมันพูดด้วยน้ำตา <laughs> ทีนี้เรามาดูผลตอบแทนย้อนหลังไปอีกเป็น สิบปีอ่า
ครับ
ตัวดัชนีที่เป็นลักษณะเป็น อันนี้เทียบเคียงกับตัวเซ็ตร้อยเลยแล้วกันนะครับ
ครับครับ
ตัวดัชนีพวกนี้เนี่ย เอ่อ ผลตอบแทนย้อนหลัง สิบ ปี
หือ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ่า
อืม
อันนี้คือสิบ ปีนะครับ ความหมายคือว่าเทียบใกล้เคียงกับอัตราเงินฝากเลย
อืม อันนี้คือ สิบ ปี
สิบ ปี
แต่จริงๆ สิบ ปีมันควรจะสูงกว่า แต่ก็ สิบ ปีที่ผ่านมามันก็จะมีช่วงโควิดอยู่ใน สิบ ปีนั้น
ใช่ครับ มันก็เลยถัวๆกันเหลือแค่
ก็ ถั่ว
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าตัวนี้แหละตัวเซ็ตมันจะเป็นตัวบอกดัชนีประเทศด้วยว่าถ้าประเทศมีการพัฒนาในเรื่องของเศรษฐกิจที่ดีเนี่ยยังไงตลาดมันขึ้น
อา
เซ็ตห้าสิบก็จะขึ้นเป็นเป็นกลุ่มแรกๆอยู่แล้ว
ใช่ครับ
บอกงี้แล้วกันครับ เติมความรู้ให้ตัวเองก่อนลงทุน
ใช่ มองเกม
ดีที่สุดเออ
อาจจะมองเกมยาวนิดหนึ่ง
เออ
หลายๆคนบอกว่าช่วงกระตุ้นแรงที่เมื่อกี้พี่เจนเล่าเนี่ย เหมือนเป็นช่วงแบบ
สะดุ้ง
ศพกระตุกหรือเปล่า
<laughs> ไอ้
เออ
เราจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ ไม่รู้ไม่รู้
<chuckles>
เพราะว่าเกมนี้เกมยาวอ่า
อา
ตัว เซ็ตห้าสิบเป็นเป็นเกมยาวเกม
ครับ มันเป็นมันเหมือนเราเล่นไปกับจังหวะตลาดที่มันอาจจะมีขึ้นหรือมีลงก็ได้
อืม ใช่
ซึ่งระยะยาวก็น่าจะเชื่อว่ามีผลดีในช่วงไกลๆหน่อยที่เราถือกองทุนพวกนี้
ครับ ก็จะบอกว่าเรื่องของตัว เซ็ตห้าสิบ เนี่ย ก็ก่อนจะลงทุนอะไรเนี่ยศึกษาก่อน
ครับ อาสำคัญที่สุดครับ
ศึกษาวิธีการลงทุนใช่ ไม่ว่าจะเป็น เซ็ตห้าสิบ หรือตัวไหนๆนะครับ
อือฮึ
ในตัวหนังสือชี้ชวนเนี่ย เขาจะมีในเรื่องของอัตราความเสี่ยง
อา
แล้วก็ไปดูในเรื่องของว่าลงทุนนโยบายการลงทุนเนี่ย ลงทุนในหุ้นแบบไหน
ใช่ ถูกต้องครับ
เออ มีปันผลไหม ไม่มีปันผลไหม
อือฮึ
เออ แม้แต่กระทั่งในเรื่องของอัตราค่าธรรมเนียมการลงทุน
อา อันนี้สำคัญ
ครับ ดูให้หมดก่อนที่จะลงทุน
ก่อนที่จะลงทุนในกองทุนจริงๆเนี่ย เราลงทุนในความรู้ ลงทุนตัวเองก่อน
อืม
ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ แล้วเงินที่เราลงทุนในกองทุนลงไปเนี่ย จะได้ปลอดภัยครับ
ครับ ก็น่าจะครบถ้วน
ครบถ้วนครับ
อยากจะบอกว่าถ้าเกิดสมมุติเพื่อนๆมีข้อปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องกองทุนนะครับก็สามารถจะ
อา
inbox กันเข้ามาได้
ใช่ครับคอมเมนต์เข้ามาได้เลย
นะครับผม
หรือว่าจะ inbox ผ่านทาง เอ่อ เพจ TheePlans ก็ได้
อืม ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ สงสัยเรื่องประกัน
สนใจเรื่องการลงทุนครับ
ติดตามพวกเราได้ทางช่อง TheePlans ครับ
หรือทางเพจ Facebook TheePlans ก็ได้ครับผม
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ